นักรบดำ ตอนที่สิบ เสียงใคร ในป่าดงดิบ จากตอนบ้านโป่งเกต ผมจะพาท่านผู้ฟังเดินทางเข้าไปในเนื้อหาเรื่องราว ตอนเสียงใครในป่าดงดิบ ในช่วงที่พวกเราออกลาดตระเวนในคราวนั้น เป็นจังหวะเดียวกันที่หน่วยเฉพาะกิจพรานทมิฬ ปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายในพื้นที่กิ่งอำเภอวิภาวดีสุราษฎร์ธานี และอำเภอท่าแซะ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร จึงทำให้ผกคหลบหนีการปราบปรามกวาดล้างขึ้นมาที่ ตะเข็บชายแดนด้านอำเภอบางสะพานอำเภอทับสแกอำเภอเมืองอำเภอกุยบุรี อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้มาพบกันกับชุดลาดตระเวนของ อินทรีเหิน บริเวณรอยต่อชายแดนไทยพม่า เมื่อเสือและสิงห์มาพบเจอกันโดยบังเอิญอะไรจะเกิดขึ้น ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตาม และใช้ วิจารณญาณในการฟังเพราะเรื่องราวเนื้อหาที่ผมจะบรรยายต่อไปนี้ มันมีความน่ากลัวความเจ็บความปวดความทุกข์ทรมานซ่อนอยู่ในเนื้อหาและเรื่องราว เมื่อพวกเราไม่พบร่องรอยอันใดที่พวกนายทุนผู้มีอิทธิพลตัดไม้ทำลายป่าทิ้งไว้ที่ศาลาพักไม้บนภูเขาลูกแรกฐานพรานสง่าบ้านลาดและฐานพรานนครบ้านสูงเนินพลลาดตระเวนหน้าจึงพาพวกเราเดินทางต่อ มันทั้งสองพาพวกเราไต่ไปตามสันเขามุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกที่ไกลโพ้น ตลอดเวลาของการเดินทาง ผมสังเกตพบว่าต้นไม้ใหญ่จำนวนไม่น้อยมีร่องรอยตัดโค่นเป็นจำนวนมาก บางต้นตัดแล้วแต่ยังไม่สามารถชักลากนำออกไปได้ อาจเป็นเพราะเอาออกไปไม่ทันหรือเหตุผลใดก็แล้วแต่ จากสภาพป่าที่ผมมองเห็นในคราวนั้นผมคิดว่า ถ้าผู้มีอำนาจในบ้านเมืองยังนิ่งเฉยป่าไม้เมืองไทยวอดวายแน่ และแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดเพราะบัดนี้เวลานี้ประเทศไทยแทบจะไม่มีป่าไม้หลงเหลือไว้ให้ลูกหลานได้เห็นอีกเลย จะมีให้เห็นบ้างก็ต้นเล็กต้นน้อยส่วนต้นใหญ่อายุร้อยหรือสองร้อยปีชนิดที่มนุษย์สิบคนยี่สิบคนโอบหาไม่พบแล้วในสมัยนี้ ฐานพรานนครบ้านสูงเนินและฐานพรานสง่าบ้านลาดสองเดินทางจากค่ายปักธงชัยพาพวกเราเดินบุกป่าขึ้นเขาลงหุบจนดวงตะวันตรงศีรษะ จ่าวิน จ่าผู้นำหน่วยจึงสั่งให้พวกเราหยุด พวกเราหยุดกินข้าวก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อ พวกเราหยุดตามคำสั่งของจ่าผู้นำหน่วยในทันที จะมีก็เพียงสง่าบ้านลาดกับนครบ้านสูงเนินเท่านั้น ที่รุกคืบหน้าขึ้นไปตามยุทธวิธี ห่างจากพวกเราประมาณห้าสิบเมตรเห็นจะได้มันทั้งสองค่อยๆนั่งลงบังโขดหินใหญ่ก้อนหนึ่งเพื่อป้องกันภัยให้กับพรรคพวกพี่น้องที่กำลังกินข้าว หลังจากชุดลาดตระเวนทุกคนนั่งลงผมสังเกตเห็นใบหน้าของพรรคพวกเพื่อนรักแต่ละคนเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อเม็ดโป้งๆ พวกมันคงมีอาการเหนื่อยล้าสุดๆไม่แต่เฉพาะเพื่อนๆร่วมกองร้อยหรอกครับที่เหน็ดเหนื่อย ตัวของผมเองนี่แหละครับเหนื่อยจนแทบเอาตัวไม่รอดมันทั้งเหนื่อยทั้งหนักเพราะสัมภาระที่ผมนำติดตัวไปในคราวนั้นน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามสิบกิโลกรัม สามสิบกิโลกรัมมีอะไรบ้างก็มีเสื้อผ้าเครื่องแบบหนึ่งชุดเปลสนามหนึ่งผืนมาม่าปลากระป๋องและข้าวสาร ที่นำใส่ไทยแล้วสะพายไว้ที่บ่าไหล่ ข้าวสารที่ผมว่านี้สามารถรับประทานได้เจ็ดวัน อาหารการกินมันไม่หนักเท่าไหร่หรอกครับท่านผู้ฟังเพราะกินทุกวันมันก็เบาลงทุกวันเช่นกันที่มันหนักคือตัวปืนลูกปืนและลูกระเบิด ลูกระเบิดที่ผมนำติดตัวไปครั้งนั้นมีเพียงสองลูกเท่านั้น แต่ลูกปืนนี่สิครับผมนำติดตัวไปประมาณห้าร้อยนัดท่านผู้ฟังลองประมาณน้ำหนักห้าร้อยนัดให้ผมหน่อยว่าประมาณกี่กิโลกรัมถามว่าทำไมผมจึงต้องนำลูกกระสุนปืนไปมากมายขนาดนั้น ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าผมกลัวตายครับ เกิดปะทะกับข้าศึกลูกปืนหมดความตายจะมาเยือนในทันทีจะไปขอร้องอ้อนวอนผู้ใดไม่ได้ พอกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จ่าวินก็นำแผนที่ทางทหารออกมากลาง สองลูกตาจ้องมองลงไปบนแผนที่เหมือนกับต้องการค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง จ่าเดนตายจากค่ายปักธงชัยมองแผนที่อยู่ในมือชั่วอึดใจจึงหลุดเสียงที่ห้วนห้าวออกจากปากว่า พวกเราจงฟัง บริเวณนี้เป็นเขตยึดครองของพวกทหารมอญแดง พวกมันจะเคลื่อนไหวไปมาบ่อยครั้ง ให้พวกเราเพิ่มความระมัดระวังอีกเป็นร้อยเท่า เป็นจริงอย่างที่จ่าวินบอกผมสังเกตพบร่องรอยหลายสิ่งหลายอย่าง ที่บ่งบอกว่าป่าดงดิบบริเวณนี้มีการเคลื่อนไหวไปมาของมนุษย์อยู่บ่อยครั้ง เช่น รอยเถ้าถ่านที่เกิดขึ้นจากการก่อไฟหุงข้าวเพื่อทำอาหาร เศษถุงพลาสติกและกระป๋องที่ใช้ในการบรรจุอาหาร และถ่านไฟฉายที่หมดอายุ ใช้งานแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าที่นี่ มีการเคลื่อนไหวไปมาของมนุษย์แน่นอน ถ้าเป็นมนุษย์แล้วมันจะเป็นพวกใด แต่เท่าที่ผมรู้และสังเกตได้มันไม่ใช่พวกเราอย่างแน่นอน หลังจากที่กำลังพลทหารพรานทุกคนพร้อม พวกเราจึงออกเดินทางอีกครั้ง แต่การเดินทางครั้งนี้จ่าวินบอกให้นครบ้านสูงเนินกับสง่า พาพวกเรามุ่งหน้าลงไปทางด้านทิศใต้ มันทั้งสองจึงพาพวกเราฉีกตัวออกจากจุดเดิมบุกป่าลึกเข้าไปอีก แต่การเดินทางนั้นมันลำบากลำบนจริงๆเพราะมีอุปสรรคมากมายอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนต้น ในป่าดงดิบมันไม่มีช่องทางพอที่พวกเราจะมุดหรือเดินได้เลยเมื่อมุดไม่ได้หรือไม่สามารถที่จะเดินได้สองเสือจากที่ราบสูงจึงต้องใช้มีดพรานที่นำติดตัวมาถากถางเพื่อเปิดช่องทางให้กับหน่วยลาดตระเวนที่เดินตามหลังได้เดินตาม เหนื่อยแสนเหนื่อยล้าแสนล้า แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อพระเจ้าสั่งให้มันทั้งสองคนเกิดมาเป็นทหารพรานที่ต้องรบลุกบุกบั่นประจันบานและฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคให้จงได้ ในที่สุดนครบ้านสูงเนินและสง่าบ้านลาด ก็พาพวกเราหลุดพ้นออกจากแนวป่าทึบจนได้ ผมและพรรคพวกรู้สึกโล่งอกเพราะการที่พวกเราเดินมุดเข้าไปในแนวป่านั้นทำให้พวกเราเหนื่อยล้าจนเห็นได้ชัด พอหลุดออกจากป่าได้สักพักก็มีปัญหาอีกจนได้เมื่อมันทั้งสองพาพวกเรามาพบกับทางตัน ทางตันที่ผมว่านี้คือช่องเขาขาด พวกเราไม่สามารถข้ามไปที่ภูเขาที่อยู่อีกฟากหนึ่งได้ มีทางเดียวที่พวกเราจะข้ามไปได้คือ ต้องไต่หน้าผาลงไปที่หุบเหวแล้วปีนขึ้นยอดเขาอีกครั้งจึงจะเดินทางต่อไปได้ แต่การไต่ลงไปที่หุบเหวซึ่งอยู่ด้านล่างมันไม่ง่ายไม่หมูไม่เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แต่จะทำอย่างไรได้เมื่อไม่มีทางอื่นให้พวกเราเลือกพวกเราจึงต้องจำเป็นและจำใจไต่หน้าผาลงไปที่ด้านล่าง ซึ่งการไต่หน้าผาไปที่ด้านล่างนั้นมีอยู่สองวิธีที่ผมคิดว่าพวกเราทหารพรานสามารถทำได้คือ หนึ่ง ต้องไต่ลงทางยอดไม้ที่สูงเสียดฟ้า สอง ต้องไต่เชือกลงไป มันมีเพียงสองวิธีเท่านั้นจริงๆที่พวกเราทหารพรานจำเป็นต้องเลือกถ้าเลือกทางที่หนึ่งย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะทหารพรานไม่ใช่ลิงหรือค่างที่สามารถห้อยโหนโจรทะยานได้ที่สำคัญยิ่ง พวกเราไม่ได้ผ่านการฝึก ปีนป่ายต้นไม้มาก่อนผมจึงคิดว่าพวกเราทหารพรานทำไม่ได้แน่เพราะฉะนั้น ก็เหลือเพียงทางเดียวที่พวกเราต้องปฏิบัติคือ โรยตัวลงด้านล่างที่เป็นหุบเหวด้วยเชือกป่านที่พวกเรานำติดตัวมา พี่แดงหัวหน้าชุดทหารพรานเดนตายใช้มือบรรจงปลดเชือกป่านออกจากบ่าไหลแล้วนำไปผูกติดไว้กับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอย่างแน่นหนาแล้วปล่อยชายเชือกป่านอีกข้างหนึ่งลงไปที่ด้านล่าง เมื่อเชือกพร้อมผู้ที่ถูกส่งลงไปเป็นคนแรกคือทหารพรานเหินหนองหงตามติดด้วยนครและสง่าส่วนผมลงเกือบจะเป็นคนสุดท้าย ทำเอาผมเสียวสันหลังได้เช่นกัน เพราะถ้าเกิดมีการโจมตีเกิดขึ้นในตอนนั้นผมบอกได้คำเดียวว่าผมต้องตายแน่ๆ คงไม่มีมนุษย์หน้าไหนขึ้นมาช่วยผมได้ทันท่วงทีแต่อย่างว่าคนดวงดีซะอย่างย่อมไม่มีภัยใดๆมาแผ่วพานพวกเราทุกคนลงสู่พื้นล่างอย่างปลอดภัย เมื่อลงมาสู่ก้นเหวลึกแล้วผมสังเกตรอบๆตัวเองพบว่าบริเวณนั้นมีก้อนหินน้อยใหญ่มากมายวางเรียงรายและซ้อนกันเป็นชั้นๆมองดูแล้วรู้สึกเพลินตาและงามตามีหนำซ้ำที่นั่นมีร่องลำธารไหลผ่านอากาศในบริเวณหุบเขาแห่งนั้นค่อนข้างจะเย็นจ่าวินจึงสั่งให้หน่วยลาดตระเวนของพวกเราพักชั่วครู่เพื่อเอาแรงและเปิดโอกาสให้พวกเราได้เอากระติกน้ำลงไปใส่น้ำที่ลำธารเมื่อกรอกน้ำลงกระติกเป็นที่เรียบร้อยจึงกลับมานั่งพักเหนื่อยจนเป็นที่พอใจแล้วชุดลาดตระเวนของพวกเราก็เดินทางต่อแต่ก็มีอุปสรรคอีกจนได้ อุปสรรคที่ผมกล่าวถึงก็คือเจ้าทากตัวน้อย มันชอนชัยเจาะรองเท้าเข้าไปที่นิ้วเท้าของพวกเรา เพื่อดูดกินเลือดพอรู้สึกตัวว่าโดนทากน้อยเล่นงานพวกเราก็ใช้มีดพานเขี่ยออกเอาตัวหนึ่งออกอีกตัวหนึ่งก็เกาะติดจากเหตุนี้เองจึงทำให้การเดินทางของพวกเราช้าลงพวกเราไม่สามารถไต่ขึ้นไปอยู่บนสันเขาได้เป็นผลสำเร็จตามความต้องการ ก่อนที่ดวงตะวันจะหายลับไปจากท้องฟ้าในวันนั้น จ่าวินตัดสินใจบอกให้ชุดลาดตระเวนของพวกเราให้พักค้างคืนที่เหนือลำธารแห่งนั้นนั่นเอง เมื่อพวกเราทหารพรานทราบจุดประสงค์ของผู้นำหน่วยว่าต้องการพักแรมที่นี่ จึงจะแจงปรับรูปขบวนจับมือกันเป็นรูปวงกลมตามยุทธวิธีทางทหารเพื่อป้องกันการโจมตีจากข้าศึก เมื่อทุกอย่างลงตัวจึงถอดเป้สนามออกจากหลังเพื่อหุงหาอาหารกินกันตายในระหว่างที่ผมกำลังจะก่อไฟเพื่อหุงข้าว พี่แดงเดินมากระซิบที่ข้างหูผมว่านนท์ห้ามก่อไฟหุงข้าวเด็ดขาดน้อง พี่แดงให้เหตุผลกับผมว่า ถ้าก่อไฟ ควันไฟจะโพยพุ่งขึ้นไปในอากาศมันจะทำให้การมาของพวกเราไม่เป็นความลับอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญ ถ้าพวกข้าศึกรู้ว่าพวกเราฐานพรานจู่โจมกำลังคืบคลานเข้ามาเพื่อสังหารพวกมัน มันจะจัดการต้อนรับพวกเราอย่างใหญ่โตชนิดที่พวกเราคาดไม่ถึงเลยทีเดียว กับระเบิดทุกชนิดที่พวกมันมีมันจะนำมาวางเพื่อต้อนรับพวกเรา ตามเส้นทางที่พวกเราลาดตระเวนผ่านจะเต็มไปด้วยกับระเบิดนานาชนิด โอกาสที่พวกเราจะรอดชีวิตออกไปจากป่าดงดิบแห่งนี้ได้ยากมาก ผมดับไฟทันทีเพราะไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างที่พี่แดงบอกเกิดขึ้นกับพวกเรา ในเมื่อก่อไฟไม่ได้ก็หมายความว่าหุงข้าวทำอาหารไม่ได้เช่นกัน แต่ข้าวปลาอาหารนั้นมีความจำเป็นต่อปากต่อท้องของพวกเรา ทหารพรานไม่ได้ทำจากดินจากหินจากปูน ที่จะไม่ได้มีความรู้สึกหนาว รู้สึกร้อน รู้สึกหิว รู้สึกง่วง แต่ทหารพรานเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่มีปากท้อง รู้ร้อน รู้หนาว รู้ง่วง รู้หิว รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในป่าผืนใหญ่แห่งนี้ ในที่สุด พวกเราจำต้องจัดการกับอาหารญี่ปุ่นที่พวกเรามีอยู่นั่นก็คือมาม่า แม้ว่ามันจะไม่ทำให้พวกเราอิ่มท้องได้เต็มที่ แต่มันก็ประทังความหิวโหยให้กับพวกเราได้บ้าง ผมคิดว่า ถ้ารอดชีวิตออกจากป่าด้วยร่างกายที่ผ่ายผอม ดีกว่าออกจากป่าเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ หลังจากอาหารมื้อสุดท้ายของค่ำคืนนั้นผ่านไป พวกเราลงมือผูกเปสนามทันทีเพื่อพักผ่อนหลับนอน เอาแรงไว้เดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น การพักค้างคืนของพวกเราหน่วยลาดตระเวน สิ่งที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็คือ การจับเวรยามเพื่อป้องกันระวังความปลอดภัยให้กับกำลังพลส่วนใหญ่ที่หลับนอนพักผ่อน พวกเราจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันคนละหนึ่งชั่วโมง คืนนั้นผมจำได้สนิทใจว่า ผมจะได้เข้าเวรตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาถึงสามนาฬิกา บรรยากาศในยามค่ำคืนของวันนั้น ผมยอมรับว่าหนาวมาก มันหนาวเย็นเยือกจนรู้สึกปวดกระดูก อีกทั้งป่าใหญ่ผืนนี้ มันมีอะไรที่ผิดแผกและแตกต่างไปจากป่าทั่วไป ปกติแล้วป่าโดยทั่วไปเราสามารถมองเห็นหมู่ดาวน้อยใหญ่ที่เรียงรายสลับซับซ้อนบนท้องฟ้าได้ อย่างชัดเจน แต่ป่าดงดิบแห่งเทือกเขาตะนาวศรีแห่งนี้ ไม่มีทางที่จะมองเห็นสิ่งใดได้เลย แม้แต่ร่างกายของตนเองก็ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะมันมืดสนิทนั่นเอง หลังจากที่ผมผูกเปลเสร็จเรียบร้อย ผมก็ขึ้นนอนเพื่อพักผ่อน เอาแรงไว้ต่อสู้กับการเดินทางในเช้าของวันใหม่ เพราะผมไม่รู้ว่า ในวันพรุ่งนี้ ผมจะได้พบเจอกับสิ่งใดบ้าง เป้สนามผมวางไว้ที่ใต้เปลนอน ส่วนปืนประจำกายผมนำมากอดไว้ที่หน้าอกเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ผมพยายามข่มตาตนเองให้หลับ จนแล้วจนรอดผมก็หลับไม่ลง จิตใจสับสนพะวงไปต่างๆนานา สง่าบ้านลาด และนครบ้านสูงเนิน มันทั้งสองได้หลับไปแล้ว เพราะเหนื่อยล้าจากการเดินทาง มีเพียงเวรยามเท่านั้นที่เดินไปมารอบๆบริเวณที่พวกเราใช้เป็นที่หลับนอน ในการหลับนอนในคืนนั้น มันไม่มีสิ่งบอกเหตุเลยว่าจะมีเหตุใดๆเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างของป่าผืนใหญ่แห่งนี้เป็นปกติ เวลายังคงผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถึงเวลาที่ผมต้องลุกมาเข้าเวรยามต่อจากนครบ้านสูงเนิน คือเวลาตีสอง แต่ผมยังไม่ทันที่จะก้าวลงจากเปล จู่ๆผมได้ยินเสียงร้องโอดโอยโหยหวน ดังก้องมาตามสายลมในยามค่ำคืน มันดังมาจากที่ไกลแสนไกลเป็นน้ำเสียงที่แผ่วเบาฟังแล้วชวนขนหัวลุก ผมนั่งเงี่ยหูฟังเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ ทันใดนั้นเองต้นไม้ที่ผมผูกเปมีอาการสั่นไหวยวบยาบจนผมรู้สึกตกใจ แต่ต่อมาผมจึงรู้ว่าทหารพรานสง่าบ้านลาด กับเจ้าเหินหนองหงนั่นเอง มันทั้งสองคนคงได้ยินเสียงพิศวงเมื่อสักครู่เช่นเดียวกับผมพวกมันจึงลุกออกมาเสียงเมื่อสักครู่ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ใครกันนะ ที่ลุกขึ้นมาร้องคร่ำครวญท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรในยามวิกาลเช่นนี้ เสียงนั้นมันดังก้องสะท้อนหวีดหวิวไปทั่วขุนเขา ฟังจากน้ำเสียงคล้ายๆเสียงมนุษย์ผู้หญิงที่กำลังล่ำร้องเรียกหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ที่สำคัญ ในน้ำเสียงนั้นมันบ่งบอกถึงความห่วงหาอาลัยอาวรณ์และกู่ให้กับ หรือว่ามันจะเป็นเสียงเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงพงไพรมาร้องเตือนพวกเราทหารพรานให้รับรู้ถึงเหตุเพศภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ ขนหัวของผมลุกชูชันขึ้นมาในบัดดล สองมือของผมยกขึ้นพนมไหว้และกล่าวพึมพำออกมา สาธุ ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงพงไพรหากลูกช้างและพรรคพวกทหารพรานเหล่านี้ได้กระทำสิ่งใดที่เป็นการลบหลู่ดูหมิ่นต่อท่านลูกช้างขออภัยด้วยเถิด เสียงนั้นยังคงคร่ำครวญร่ำร้องดังก้องโหยหวนสลับกับเสียงพญาเสือโคร่งที่คำรามดังก้องมาตามสายลมในยามดึก เมื่อสิ้นเสียงของเจ้าป่า ก็มีเสียงสัตว์ป่าตัวเล็กตัวน้อยบางชนิดส่งเสียงร้องขึ้นมาบ้างเช่นเจ้าเก้งเจ้ากวางน้อยมันอาจจะร้องด้วยความกลัวเจ้าป่าก็เป็นได้แล้วเสียงต่อมาก็คือเสียงปืนจากฝั่งประเทศพม่ามันดังก้องสะท้านไปทั่วขุนเขาสักพักเสียงเหล่านั้นก็เงียบไป นคร สง่าเหินขยับเข้ามาจนใกล้ผมแล้วถามผมว่า นนท์ เสียงอะไรวะ ไม่รู้เว้ย ตั้งแต่ออกจากท้องพ่อท้องแม่มากูไม่เคยได้ยินเสียงอะไรที่น่ากลัวอย่างนี้มาก่อน ผมบอกกับเพื่อนรักตามตรงเพราะตัวผมเองไม่เคยพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเราทั้งสี่คนสนทนากันจนถึงตีสามเมื่อไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสามสหายจากค่ายปักธงชัย จึงเดินกลับไปที่เปลนอนของพวกมันส่วนผมเดินไปที่เปลนอนของทหารพรานรุ่นพี่จุดมุ่งหมายคือปลุกให้ลุกขึ้นมาเข้าเวร ยังไม่ทันที่ผมจะเดินไปถึงจุดหมายบริเวณเปลนอนของพี่แดง มีอาการไหวยวบ อินทรีพี่แดงถามสัญญาณผ่านออกมาให้ผมตอบปลานไพร ผมต้องตัดสินใจตอบในทันทีเพราะกลัวทหารพรานรุ่นพี่เข้าใจผิด ในยามวิกาลเช่นนี้พี่แดงค่อนข้างระวังตัวเป็นอย่างมากอาวุธปืนไม่เคยอยู่ห่างจากมือของพี่แดงไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ผมเคยสังเกตพบว่าทหารพรานรุ่นพี่ของผมคนนี้ค่อนข้างจะทำตัวลึกลับพอสมควรเหมือนกับว่ากำลังมีอะไรที่ต้องขบคิดอยู่ในใจ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเคยถามไถ่ถึงชีวิตครอบครัวของพี่แดง พี่แดงเล่าให้ผมฟังว่าบ้านเดิมอยู่กรุงเทพมหานครแถวแถวซอยสุทธิสารใกล้ๆสะพานควายฐานะความเป็นอยู่ทางบ้านปานกลางพี่แดงเคยเป็นพนักงานในโรงงานแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในละแวกสะพานควายนั่นแหละ พี่แดงบอกกับผมว่าเคยมีครอบครัวมาแล้วหนหนึ่งภรรยาเป็นคนต่างจังหวัดมีลูกสองคนเป็นหญิงหนึ่งคนและเป็นชายหนึ่งคน กำลังน่ารักทีเดียว อยู่มาวันหนึ่งพี่แดงไปเข้างานกะดึกแต่บังเอิญว่าวันนั้นเกิดป่วยกระทันหันจึงขอลาหัวหน้า กลับบ้าน พอกลับถึงบ้าน พี่แดงบอกว่ารู้สึกแปลกใจอย่างมากเพราะว่าไฟฟ้าที่หน้าห้องยังเปิดอยู่ เอ๊ะ ดึกแล้ว ทำไมแพรวยังไม่ปิดไฟนอน ลูกๆก็ไม่อยู่นี่นาหรือว่าลูกๆทั้งสองกลับมาแล้ว พี่แดงตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปในทันที แล้วพี่พบอะไรครับพี่ ผมถามขัดจังหวะ เต็มสองตาเลยนนท์เอ้ยก็เมียพี่มันเล่นชู้สู่ชายนะสิพี่ทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งเจ็บทั้งปวดอยากฆ่าให้ตายทั้งคู่อุตส่าห์อยู่ด้วยกันมาตั้งห้าปีพี่เคยหวังเอาไว้ว่าจะเก็บเงินได้สักก้อนจะพาลูกและเมียกลับไปอยู่ที่บ้านนอกกับแม่ยาย แล้วพี่แดงทำอย่างไรต่อครับพี่ผมถามแทรกออกไปเบาๆเพราะรู้สึกสงสารทหารพรานรุ่นพี่ พี่บอกไอ้ชายชู้ว่าให้เอาเมียของพี่ไปเลี้ยงให้ดีถ้าเลี้ยงไม่ดี มึงตาย จากนั้นพี่ก็ตัดสินใจลาออกจากงานได้เงินมาก้อนหนึ่งพี่มอบให้ลูกทั้งหมดแล้วพี่ก็นำลูกไปฝากไว้ให้แม่ยายเลี้ยงตอนนั้นพี่ยอมรับตรงๆว่าเสียใจมาก ไม่รู้จะทำอย่างไรกับชีวิตมันเคว้งคว้างไปหมด ในที่สุดพี่ก็หาทางออกได้ ทางออกที่พี่พูดถึงคืออะไรครับพี่ผมหลุดเสียงถามออกไปเป็นครั้งที่สาม ก็หนีมาเป็นทหารพรานนี่ไงล่ะ พี่แดงพูดกระแทกเสียงออกมาแบบประชดชีวิต ชีวิตหนอชีวิตทำไมจึงเป็นเช่นนี้ไปได้คนดีๆต้องหนีเข้าป่าคนบ้าๆมักเข้าไปเดินเพ่นพ่านอยู่ในเมืองนี่หรือชีวิตความเป็นมาของนักรบราคาถูกแห่งค่ายปักธงชัย จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ